สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ห้า แล้วค่ะ ที่ด่านปอยเปตประกาศปิดชั่วคราว สิบสี่ วันค่ะ แต่เนื่องด้วยที่ประเทศไทยอะค่ะ ประกาศพรกฉุกเฉินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกสาม อะค่ะ เอ่อ ใจความมีอยู่ว่าห้ามบุคคลใดที่ไม่ใช่สัญชาติไทย คือห้ามคนต่างชาตินะคะ เดินทางเข้าประเทศโดยเด็ดขาดค่ะ แล้วก็บุคคลใดที่มีสัญชาติไทยก็คือคนไทยอย่างเกดนะคะ ที่อยู่ในต่างประเทศสามารถเดินทางกลับเข้าประเทศไทยได้ แต่ไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้อะค่ะ คือเอาง่ายๆก็คือว่ามันก็ยังปิดอยู่อะค่ะ ถ้าเกดกลับไปที่เมืองไทยแล้วเกดก็กลับมาปอยเปตไม่ได้แล้ว คนปอยเปตคือต่างชาติเข้าประเทศไทยไม่ได้ มันก็ปิดโดยปริยายอะค่ะ เกดอะจะต้องอยู่ที่นี่จนถึงวัน วันที่ สามสิบ เมษายนค่ะ แล้ววันนี้คุณพี่ก็จะพาออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวค่ะ เพราะว่าคุณพี่บอกว่าเราต้องอยู่กันอีกยาว ของในห้องอะที่ตุนเอาไว้คือคำนวณแล้วจะอยู่ได้ ยี่สิบ วัน เราควรจะเก็บไว้ก่อนในวันที่เขายังขายอาหารอยู่ แล้วของที่เรามีอยู่ในห้องอะเก็บไว้กินตอนที่เราขาดแคลนค่ะ ที่นี่ค่ะที่ปอยเปตอะค่ะ ร้านอาหารร้านค้าตลาดทุกอย่างยังเปิดปกติค่ะ แต่ราคาแพง คือน้ำดื่มขึ้นราคา ไข่ไก่ขึ้นราคา ผักที่ตลาดขึ้นราคา ก๋วยเตี๋ยวข้างหอเกตปกติชามละ แปดสิบ บาท วันนี้จะไปดูว่ามันชามละเท่าไหร่แล้ว ไม่น่าจะขึ้นราคานะคะ เพราะมันแพงอยู่แล้วอะ แล้วก็ทุกคนก็จะสงสัยว่าทำไมอะเกดถึงชอบพูดวันและเวลาค่ะ คือว่าการที่เกดพูดวันและเวลาเนี้ย มันจะเป็นบันทึกที่สำคัญนะคะ วันหนึ่งในอนาคตอะ ถ้าเรากลับมาดูคลิปเนี้ย เราก็จะได้เห็นว่าเป็นบันทึกที่มีวันที่ถูกต้องอะค่ะ การที่เกดอยู่ที่เนี่ยค่ะ เกดก็ต้องดูแลป้องกันตัวเองอะค่ะ คือก่อนจะออกนอกบ้านเกดก็ต้องใส่ถุงมือ ใส่หน้ากาก แล้วก็ออกไปข้างนอกกลับมาต้องล้างมือ คืออาบน้ำทันที เปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนชุดที่เราใส่อยู่อะค่ะ แล้วทุกคนสงสัยว่าแล้วเกดจะอยู่ที่นี่ทำไม ทำไมไม่กลับประเทศไทย คือว่าคุณพี่อะค่ะทำงานคาสิโน คุณพี่ต้อง standby ถึงแม้ตอนนี้คาสิโนที่คุณพี่ทำงานอยู่จะปิด คือ Holiday ปอยเปต ปิดไปจนกว่าด่านจะเปิดอะค่ะ แล้วก็ Holiday Palace เปิดเฉพาะ ห้าโมงเย็นถึงตีสอง ก็คือว่ามันยังมีเวลาที่คาสิโนเขาอะเปิดทำการอยู่ คุณพี่จะต้อง standby ถ้าสมมติว่าที่ทำงานของคุณพี่คือมีอะไรที่คุณพี่จะต้องออกไปดูคุณพี่ก็ต้องไปอะค่ะ ก็เลยอยู่ยาวกันสองคนเป็นเพื่อนกันค่ะ จะได้ไม่เหงา พร้อมมากเลยค่ะตอนเนี้ย ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เกดจะซื้ออยู่ตรงนี้คือเดินมาข้ามถนนถึง แต่ว่าเกดอะเดี๋ยวนะจะให้ดูร้านก๋วยเตี๋ยวก่อน นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวอะค่ะอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเกดอะอยากแวะ อุ๊ย เมื่อคืนเนี้ย น้ำอะคือกองคว่ำเยอะมากเลยอะค่ะ ตอนนี้หมดแล้วอะแล้วราคาน้ำดื่มที่หอเกดอะราคาเพิ่มขึ้น อ๋อ นั่นไงเขากำลังส่งน้ำอยู่ ราคาเพิ่มขึ้นสิบห้าบาทค่ะ น้องเจ้าของร้านบอกว่าไม่ใช่เขาอะขึ้นราคานะ แต่ว่าเป็นร้านที่มาส่งอะค่ะ ขึ้นราคา ไข่ไก่ตอนนี้สามฟองยี่สิบค่ะ เฉพาะร้านนี้นะ ร้านอื่นแพงกว่านี้นะคะ ร้านอื่นขายฟองละสิบบาท ที่นี่อะค่ะ น้องเจ้าของร้านใจดีมากอะค่ะ เขาอะไม่เอาเปรียบผู้บริโภคหรอกนะ โอ้ยดูไข่สิคะ คือเนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็หมดนะ น้องเจ้าของร้านบอกว่า เขาอะย้ายน้ำมาไว้ตรงเนี้ย มา ล้อมตัวเองไว้ ป้องกันไม่ให้เข้าใกล้คนซื้อ เป็นความคิดที่ดีมากเลย เดียฮาว หอยตากแดด เขาก็ยังขายอยู่นะคะ ที่นี่เขายังใช้ชีวิตปกตินะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ยตรงนั้นมีมะม่วงขาย โอ้ยตรงนี้มีร้านขายเครื่องสำอางเกดเพิ่งเห็นนะคะ เขาเปิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ แอบไปดูหน่อยว่าเขาขายมะม่วงกิโลละเท่าไหร่ หนึ่งกิโลเก้าพันเรียว อ๋อ เจ็ดเก้าหกสิบสาม กิโลละหกสิบห้าบาทค่ะ แล้วก็อันนี้กิโลละสองพันเรียว กิโลละสิบกว่าบาทเองอะค่ะ มะม่วงเปรี้ยวนะมะม่วงมัน เอ๊ะ เดี๋ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อนละกัน อุ้ยมีหน้ากากขายด้วยอะ
เอาสั่งเลยที่รัก
เรา เอาก๋วยเตี๋ยวสอง
มา
เกดก็สั่งบายมวนปีดาเลงก๋วยเตี๋ยวสัจรูปีดาเลงก็คือว่าดาเลงหมายถึงการไปเดินเล่น ก็คือทั้งก๋วยเตี๋ยวและข้าวของเกดเนี้ยสั่งกลับบ้านค่ะ ดาเลงคือเดินกลับ เราก็เลือกที่จะนั่งรอที่โต๊ะที่ห่างจากคนอื่นนะคะ ตอนนี้อยู่ห่างกันสักพักนะ แต่ก็ยังรักเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ได้มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวสองข้าวไก่ทอดสองค่ะ ทั้งหมดสามร้อยหกสิบบาท คือก๋วยเตี๋ยวชามละแปดสิบกับข้าวไก่ทอดอะค่ะ ชามละจานละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เกดก็เกดก็ซื้อมะม่วงมันโลนึงดีกว่า โอนจ้ะ มวยกะโล น้องคนขายอะค่ะ ก่อนที่เขาจะมาหยิบเขาก็ ล้างมือด้วย <laughs> เจลแอลกอฮอล์ก่อน แล้วก็มาหยิบของให้เรา น่ารักมากจ้ะโอน ร้อยหนึ่งค่ะ ก็ไม่แพงหรอก ปกติเราไปซื้อตามร้านอะที่ตามรถเข็นก็ลูกละยี่สิบบาทแล้วเนาะ ลูกใหญ่ขนาดนี้ก็ยี่สิบห้าบาท
แก้วหมา
น้ำอ้อยค่ะ
ไป น้องกวน เอาป่ะ
สิบบาท เอาก็ได้ค่ะแก้วหนึ่ง
เอาสองแก้ว เอา
น้ำอ้อยภาษาขแมร์คือ ตึกอัมเปล น้ำอ้อยปะแอมปะแอมหวานหวาน เกดก็เดินมาที่ร้านเดิม เอาเจอ hand gel ตรงนี้เขาเขียนป้ายด้วยนะ ภาษาขแมร์ภาษาอังกฤษคือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ขอบคุณ ตอนนี้ของที่เกดต้องถืออะค่ะ ก็เยอะมากอะค่ะ เกดคงไม่มีมือถือกล้องแล้วนะ ก่อนที่เกดจะกินข้าวอะค่ะ ทันทีที่เกดกลับถึงห้องนะ เกดก็ถอดถุงมือ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะ ถึงจะกินข้าวได้สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ